สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน ยังบ่ทันได้เมือพี่น้อง สมบัติยายแปพี่น้อง มีตัวเดียว รอเขาให้ราคาอยู่ ฮะ
ที่เป็นบุญบั้งไฟนะเฮ้ย
สบายดีพี่น้องเฮ้ย
นอนอยู่เฮือนเลย ถ้าว่าเบิ่งสแปงเลย
บ่ กูได้ยินเขาว่าหลาน้อยจ้ะ
หลาน้อยบ่เฮ้ย
เออ เฮ็ดหยังกินแลงยาย
จัก ปองปลาปอง
หุงข้าวมึงกะผัดปองปลาหั่นติ สีแซ่บเด้อเฮ้ย
บ่อยากกิน อย่าตีเงาอะ นุ่งเอาแขนมันยังวะ
สิ้นกูนะขาดเลยเด้ กูเห็นขาดเลยเด้
มึงจีก
เออ จีกมันคอมา
โอ้ ตัวนี้นางบ่เฮ็ดเด้อ อย่าไปเฮ็ดของนาง นางแพง นางแพง อย่าเฮ็ดของลาว เจ้าลาวสิตีมึงสี กูบ่ได้สอยมึงใด มันขาดแฮงหลายก็เอาถิ่มเด้อยาย อย่าใส่เด้อ
นุ่งแขนมัน
นุ่งเอาแขน มึงเฮ็ดของลาวสี เจ้าลาวดีดมึง เจ้าก็แพงอี่สีอยู่
โอ้ย ก็แพงเบิดทุกคนน่ะ
แพงบ่แม่
อย่าไป อย่าไป ไปหาหน้ามาพู้น
อย่ามึงสะเลาะแม่ มึงก็แพงละอยู่สี
แพงไปยังแพง
เออ เฮ้ย
เสือตัวนี้นะเนาะค่ะ ตัวนั้นแล้วก็ต้องขาด
กับบักหม่ำเด้ จะแพงไปแฮง ถามกี่
กัน
นะ สำคัญได้สิเอ้ย
บักหม่ำแต่บ่อยู่ได้แม่ บักหม่ำมันบ่เห็นครับ เขามีเงิน
แพงสำคัญบ่ยายแป
เฮาก็ซื้อตัวได้แพงก่อน
แพง
แพงซื้ออยู่
ก็แพงเบิดทุกคน
บ่แพงซื้ออยู่
เออ มันก็บ่ส่ำมึงเลยเนาะ มันก็ส่ำ มันก็บ่ส่ำมึงผู้เป็นลูกเลยเนาะ มึงก็สิถาม คันมึงกับบักหม่ำซะ เออ กูกล้าถามใส่กันอยู่
บอกจะมาเจ๊ยังวะ โอ้ย
ลาวสิบ่แพงมึงนะ มึงจีกเสื้ออะไรแหละ
เสือแล้วนะ ข้อเสือ ข้อเสือแล้วมันอะไรยังไง
หาอันหิวน้ำแล้วเถื่อกะพัดหม้อนะให้กูแน่นะ
เออ เดี๋ยวเฮาหิวแล้วซิ่งข้ามไปทางกัน ใช่อันนั้นนะ
หยัง
ว่าเขาจะหิวมา
ผู้นั่นแหละนะ เอามาออกได้นี่ว่าจะไปคนมันให้ช่วยมึง
นี่คือมันไปซะ
โอ้ย สีซำนี่ นี่ก้อยกูยังใหญ่กว่า บัดบักลูกเขยอยู่ได้ซะ จะแพงอยู่บ่บักลูกเขยเจ้า
แพงเบิดทุกคนค่ะ
โอ้โห มีแต่ผู้แพง
บักลูกเขยเราผู้สาวนี่ไปฮดสวนไปเด้อ
บักกูนอนอยู่หน้าตัวนั้นก็แพงคือกัน แพงเบิดกูคนน่ะแหละสิได้
ปากกู ปากกูนอนอยู่นะ ยายแปนี่หาแพงอัดแต่พวกกันนะเด้อพี่น้อง หาแพงอัดแต่พวกบ่เป็นตาสะแตก
เอ้า ของบ่ตุเคยเล่า เคยหลาเรา ตุเคยหลาแล้วนะ
กูสิเตะมันหนี อยู่นำยายแปแหละ ให้มานอนก่อนก็ยังเลย โอ้ ลูกเขยก็ได้หาเรื่องให้แต่เขาอัน มาเว้าอันถากหน้าแม่เฒ่าคือหยังเด้อ ตี้โหน ตี้โหน เจ้าเขาก็มาบอกให้หยุดอีกแล้วฮะ มันรบกวนไทบ้านไทเมืองเขา ผู้เขาเจ้าบ่มักก็บ่มัก ก็ดีเท่าใด เสียงตะโนว่าวนี่ก็
เรื่องนี้บ่ได้จอบแล้ว
พ่อเฒ่านี่ เฮือนโมเดิร์นแล้วนะ สมาคักแท้บ่ บ่แม่นห้องน้ำลงแต่เฮือนเลยว่ะ กูเห็นท่อบักใหญ่
นี่นะแม่นนั่นแหละ
เออ เฮือนใหม่แล้วนะ
เห็นท่อบ่
เตี้ย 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 มาพี่ มา
เอาผ้าตั้งมากางเด้อยาย มื้อแลงมันลมแฮงนะ สามีเจ้าไปแหงกะไข้อยู่ เจ้าไปสิซอกตายเสีย มื้อนี้นอนเอาปลากระป๋องอยู่ ยังยายแปมันจะใส่น้ำหน่อยโพดบ่ เบิ่งหาไข่ด้วยแม่เฒ่า โอ้ย มีดก็สวยอยู่
มันดี
มึงก็ผัดปลากระป๋องนะสิ
มันบ่กินยังวะ
ผัดให้เขาพ่อเฒ่าไว้แล้วกิน พออย่างเงี้ยอย่างนี้น่ะ มันผัดบ่ได้ยาก จะบอกเด้อ มึงผัดบ่เป็นอีกนะ ฮะ
เป็น
ก็คือกันกับผัดอันนี้เฮานี่แหละ คือกันกับเฮาผัดกะเพราอย่างเงี้ยแหละ ขั่วกระเทียมหมากพริก สีเผ็ดๆ อ่อนๆ น่ะจักหน่อย
น้ำข้าวอยู่บ่เลย เขาบ่ได้ค่อยนะ
ผู้จะแม่นบ่มีเวียกเนาะ
บ่มีเวียกแหละ
สิไปหยัง สิไปม้างซุ้มผัวบ่น่ะ สิม้างไปตั้งมาขัง
เฮ้ย
หืม
เขาไปเฮ็ด ถ้าว่าเมื่อนั้นย้ายอันเมื่ออันนั้นขึ้นมาเด้เฮ้ย เราไปกินกับปุ้นแล้วเขาลงไปแล้วเราบอกว่าเห็นมันก็ปุ้นแซ่บเราอะ คนละอย่างคนแม่ขึ้นไปดิ
อืม เลาว่าแซ่บบ่ กูกำลังผึ่งไปอีกขั้นตอนหนึ่ง
เอื้อยดอกอ้อยน่ะ เลาบ่แม่นหยังได้ เอื้อยดอกอ้อยนะ มื้อนั้นน่ะเลาหาวเมือหั่นน่ะ เลากินอยู่หั่น
เลาสรุปเลาได้ห่ออยู่มื้อนั้นน่ะ บ่ได้บ่ มึงคือบ่พาเลาลบขึ้นมาห่ออยู่เฮือนกู กูก็บอกอยู่ เทื่อว่าไปหน้า เทื่อว่าย่านมีผู้เอาให้หั่นเด้
เลาบ่ได้ไว้
มึงผัดบ่พาเลาลบขึ้นมา กูว่าสิ
แล้วบัดนี้ เลาว่ามื้อนั้นน่ะ เลากินสองถ้วยได้มื้อเฮือนมึง แต่อยู่เฮือนนั่น
โอ้ย พาเลาไปกินโลด มีการมีงาน คันกูเฮ็ด กูบ่ได้ขี้ถี่นะ ญาติพี่น้องไปกินนะ
โอ้ย เลาดูติดใจ มึงเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบางเทื่ออันนั้นเฮ้ย เครื่องดำนานั่น
ขนาด
ติดใจแท้ อยากกิน
กูเฮ็ดแซ่บ
ยังก็แซ่บ ว่ากินลุย
รสปากแต่ละคนมันมักบ่คือกัน เห็นบ่ บางคนก็บ่มักกูเฮ็ด บางคนก็มัก คันไผบ่ คันไผพวกบ่มักกินเลี่ยนน่ะ มักกูเฮ็ดเบิดแหละ กูสิบ่มักใส่อันนะ
ขนาดทนายน่ะชวนอีกเด้อ โอ้ย อยากตายแล้วมึงเว้าเฮ้ย เอ้ย เอ้ย ดอกอ้อยนั่น โอ้ย จักเว้าอีหยัง
โอ้ย ถ้าว่าสิไปอันใส่ฝุ่นก็ไปทอดสิพัดหม้อให้กูนะ
จักมานั่งดมหมาอีเหน่าอันนี้ก็ดิ
เดี๋ยวเอาตักน้ำมา
แต่สิกางทางไหนยายแปก็เรียกว่ากางทางข้างนี่
กางให้เจ้าโง่ไปนี่นะ
หนาวแฮงบ่พ่อเฒ่า ฮะ หนาวแฮงแหละ
ตอกหมักก่อน
ไม่ใช่ตอกจ้ะนะ
ไปหิวนะ มาให้ว่าสิหิว
มาเอาเองซะนะ
กูได้ยินใส่ฝุ่นตั้งแต่วันเว้น
ไม่ใช่หมากแตงอีซีคือบ่เห็นพ่นคู่จักเทื่อพ่นแล้วสิ
โอ้ย มันเป็นบักแตงมันแต่เดือนเลย สิพอเดือนเลย แต่ข้าวไปเกี่ยวหญ้า เฮามันปุ๋ยบ่ใส่
มันบ่ได้กูดบ่สิ มันคือบ่ไปเอาปุ๋ยมาใส่ซะนะ
ปุ๋ยนี่นะ นะคะ ก็มีนี่ มันจงไว้ให้อยู่
เอาไปยายใส่ ยายใส่มันก็ผุโลดแหละหาสิ
เฮ้ย บ่ต้องนอนนำข่อยเด้อมื้อแลง จะไปนอนนำเจ้าโลด
บ่มีความเว้า
ก็บอกมาหลายเทื่อ เทื่อนี้มันก็ยัง เทื่อน่ะกูก็ด่ามันเหมือนน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ว่าเราได้ยินอยู่ได้ มันก็
สิแปลงบ่อนนอนพี่น้องเอ้ย ผัวไข้ ลมกะแฮง คันผัวบ่อยากตายก็คือสิบ่ขัง อันนี้เห็นผัวสั่นหนาวเนาะ แล่นมาแก้ผ้าตั้ง โอ้ ไปเบิ่งหมากแตงอี่สีก่อนเด้อ เบิ่งหมากแตงอีซอละสีก่อน มันเฒ่าน้อยแล้วบ่ เออ มึงเอาฝุ่นใส่อยู่นี่สี มันบ่ได้หน่อยๆ ได้นี่ได้ หน้านะเบี้ยมันก็งามอยู่ บ่ได้กูดบ่ได้จ่อง มึงนะขุดเองอันนี้นะ คุ้มนี่ ฮะ พอดีเต็มไฮ่หนึ่ง <coughs> โอ้ เอาปุ๋ยเขาก็มาใส่พี่ เอ้า ฮะ ขี้คร้านหดให้แหละ โห้ยๆ สโลซี โอ้ ใส่นั่นน่ะบ่ซีเอ้ย คือว่าลงปกเหงามาโลด โอ้ย มึงไปกูก็ไป สิว่าหยัง จนเต็มไฮ่หนึ่งพี่น้อง หมากแตงบ่ได้หน่อยๆ ป๊าด สีเอ้ย มึงดูแลมันกุ้มเด้อ ฉีดยมฉีดยา ผัวมึงก็ได้บ่ซอยจังนี้นะสู เมื่อยนะมึงเด้ มื้อเช้านี่เพิ่นหดบ่ บ่ามือหดบ่ ขี้แกบหรือขี้หมูอันนั้นนะ ขี้แกบหรือขี้หยังนะ สี่แถว คันเป็นเบิดนี่สิเอ้ย มาดูใบตองกะแตกโคก มันก็เก่งเนาะ ฮั้วก็เฮ็ดเองคักอีหลี เก่งอีหลี จักมื้อก็มึงแล้วฮั้วให้มึงนี่ มันปะดุไปแบบซี้เนาะ ฮั้วเฮ็ดสวน เดียว เรียบร้อย แปว่ะ พอได้อุ่น ข้าวกะสุกแล้วฮะ หอมชวนๆ อยู่ ค้างเลยยายแป <laughs> นะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง